สวัสดีครับได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศและดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าพายุซินลากูได้สลายตัวไปแล้วทิ้งไว้แต่ร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นในบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานที่รอการฟื้นฟูมากกว่าสิบจังหวัดนะครับหลังจากนี้ปัจจัยที่จะก่อให้เกิดฝนนั่นก็คือมรสุมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นลมประจำฤดูฝนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือร่องฝนที่พาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะครับหลังจากนี้ก็จะค่อยๆขยับลงมาสู่ตอนกลางของประเทศและก็ลงไปพื้นที่ทางด้านตอนใต้เป็นลำดับนะครับนี่คือปัจจัยที่จะก่อให้เกิดฝนครับส่วนเรื่องของการจับตาสถานการณ์ของพายุก็ยังอยู่ในช่วงของฤดูของพายุอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดพายุได้อยู่นะครับเช่นเดียวกับแบบจำลองสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับที่ยังคงตรวจสอบพบว่ามีสัญญาณการก่อตัวของพายุนะครับนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะค่อยๆพัฒนาตัวนะครับในบริเวณของพื้นที่ทางด้านทะเลแปซิฟิกและทะเลจีนใต้นะครับพบว่าในช่วงของ หก เจ็ด แปด เก้า มีสัญญาณการก่อตัวนะครับ ซึ่งเวลานี้อุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์หรือว่าปากาซาก็ได้ตรวจพบนะครับว่ามีสัญญาณการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสจะพัฒนาตัวกลายเป็นพายุเช่นเดียวกับแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับที่พบว่ามีสัญญาณการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับในช่วง หก เจ็ด แปด และ เก้า ที่มีทิศทางแนวโน้มว่าหากเป็นพายุแล้วนะครับก็จะเข้ามาเคลื่อนบริเวณของแหลมยวนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างฝนในพื้นที่ของบริเวณทางด้านโซนอีสานและพื้นที่ของภาคกลางนะครับแล้วก็ขึ้นไปทางด้านตอนบนครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาในระยะอันใกล้นะครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะพัฒนาตัวแล้วกลายเป็นพายุลูกที่ห้าหรือไม่นะครับซึ่งหากเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นพายุโซนร้อนที่มีชื่อว่าพายุซังมีนะครับ และแม้ว่าพายุจะผ่านพ้นไปแต่กรมอุตุนิยมวิทยายังคงเตือนนะครับว่าในพื้นที่บริเวณตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะทางด้านฝั่งภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีฝนที่จะเกิดขึ้นได้อยู่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับ ทางด้านภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยกำแพงเพชรและจังหวัดตากยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้อยู่นะครับส่วนทางด้านโซนอีสานจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับส่วนในพื้นที่ภาคกลางนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีครับส่วนโซนตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตากครับส่วนพื้นที่ภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีพื้นที่เหล่านี้ต้องเฝ้าระวังฝนนะครับ สำหรับพายุฮากุปิดนั้นล่าสุดได้พัฒนาตัวกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วนะครับมีความเร็วลมตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับทิศทางหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนตัวทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะไต้หวันครับแล้วก็ไปที่มณฑลเจ้อเจียงครับหลังจากนี้พื้นที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือไต้หวันและพื้นที่ของจีนครับก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยเกิดขึ้นครับลักษณะของพายุไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นนั้นก็จะส่งผลกระทบทางอ้อมกับประเทศไทยนะครับโดยจะดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นครับโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับของประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นทางด้านฝั่งอันดามันรวมถึงทางด้านภาคเหนือที่อยู่ฝั่งตะวันตกด้วยนะครับขณะที่สถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นจากพายุซินลากูนั้นล่าสุดยังมีหลากหลายจังหวัดที่ยังคงเผชิญกับอุทกภัยอยู่อย่างเช่นพื้นที่เชียงกลางจังหวัดน่านครับเวลานี้ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่ไหลหลากท่วมเข้ามารอการระบายนะครับขณะเดียวกันพื้นที่จังหวัดลำปางได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักถือว่าเป็นอุทกภัยที่รุนแรงในรอบสิบปีครับเช่นเดียวกับพื้นที่ทางด้านภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ที่ยังคงมีสถานการณ์อยู่ณเวลานี้ครับแม้ว่าพื้นที่จังหวัดเลยเป็นพื้นที่ที่ได้ประสบอุทกภัยหนักที่สุดจากการได้รับผลกระทบจากพายุซินลากูนะครับล่าสุดนั้นมีการฟื้นฟูและการเยียวยานะครับการเร่งเข้าไปซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อให้ประชาชนนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติครับและเรายังคงต้องจับตาเรื่องของสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศกันต่อไปนะครับตราบใดที่ยังไม่สิ้นสุดฤดูฝนครับก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัยเกิดขึ้นครับและทั้งหมดคือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ที่เกิดขึ้นครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ